มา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 
แย่งที่หนู
พี่แอร์นั่งมา มานั่ง
ไปเลยไปเลยไปเลยแป้งหลัง
ก็มานั่งหน้าพี่ มามามา
นั่งไหมคะนี่นั่งได้นะ โอ้ระวังค่ะระวังค่ะ เจมเรียกทุกคันเลย
เจมส์ขึ้นเลยเจมส์
ไปด้วยไปด้วย
ลุกขึ้นมาคน จิ๋วอะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากมาก
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พามาเที่ยวดูเจม
เขาไม่พามาไม่ได้มา
ไม่เคยมานะเพิ่งเคยมา ตกเด็กแล้วตกเด็ก
เจมส์ ชมพูมาแล้ว
ตกแล้วตกตกตกเข้าด้อมเร็ว
น้องไม่บอกอ่ะ
ให้น้องพอดีเลยน้องชมพู
น้องยังหน้านิ่งอยู่
น้องคือหน้านิ่งมากค่ะ
เอารถมารถมา
ติด เวรกรรม ติดทุกลูก ติดทุกใบ
เจมบังเจมบัง
เจมน้อง ติดอยู่ในนั้น
นึกว่าของเล่นเลยนึกว่าก็แก๊กก็แก๊ก
อ่ะมันไปรอนะ
ระวังรถ
สวัสดีนะครับ
เขารีบขับบื้นเลย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เป็นไงเป็นไง
นั่งเลยนั่งเลย
ยืน
นั่งเลยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวข้างหลัง
ก็ ขอยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับ
วิทยากร
เปิดเขาเขียวนะครับ
เปิด
เยี่ยมชมน้องกันนะฮะตอนนี้นะฮะเราก็มีโซนใหม่นะครับคาปิบูเป้าอ่ะ
ฮะ
คาปิบาร่า
เออ
คาปิบาร่านะฮะอันนี้น้องก็จะเป็นแบบว่าพวกรักสงบนิดนึงนะฮะแล้วก็มีเพื่อนผมนะฮะมีเพื่อนผม
แฟดแฟดน้องแฟด
เมื่อกี้ทักทายกันแล้ววิ่งหนีเลย ปกติเดินเป็นวัน เมื่อกี้เดินแค่นาทีเดียวเอง เดินส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเห็นแล้ว เห็นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นพวกเธอก็เลยเดินเร็วกว่านี้ เขากลัว เขากลัว เขากลัวพวกเธอ พวกเธอไปโวยวายเขาก็เลยกลัว บอกรักสงบรักสงบมาตั้งนาน
ย้อนใช่ไหม ย้อนปะ แอร์ย้อนแสงปะ
แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดอยากได้ต้องเล่นกิจกรรมกับเขานะฮะ
อะไร เขาบอกให้เขาขายใน Shopee Lazada
โดนเดี๋ยวเขิน
ก็หนูถามนางนางบอกว่าไปเล่นเกม
อ่า งั้นเจมส์ต้องรอเขาก่อนแล้ว
เซลฟี่ครับ เขาไม่ได้เซลฟี่หรอ
มันไม่เป็นเลย ย้อนกลับไปอีกรอบนึงเพราะเขาคุย
เมื่อกี้เขามาใกล้มากครับ เขาเดิน เมื่อกี้เขาเดินมาคุยด้วย
คุยว่า
ใกล้อ่ะ
มันมีกรงอยู่เมื่อกี้ ลูกก็เห็นกรงอยู่ วันนี้เมื่อกี้คุยกันแล้วบอกว่าเออเนี่ยผมอะเป็นพรีเซนเตอร์พาสเทลเขาบอกว่าเนี่ยเขา X กับนายนะอะไรเงี้ย ใช่เขาเลยบอกเออเนี่ยเลยโชว์ให้เขาดูบอกว่าเนี่ยอันนี้เห็นยังบอกว่านี่อันใหม่ เพราะอีกอันนึงมันเป็นฝาครอบใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้อันใหม่
คนไทยไง
เจมส์ก็พูดไปเรื่อย
น้องบอกว่า
พูดไปเรื่อย
เจมส์ก็พูดไปเรื่อย
ได้อยู่นะเราอ่ะ
ก็จริง น้อง พี่ สวัสดีครับพี่เซเว่น
ไม่ ไม่แล้วเขาก็ได้ยินเจมพูดแบบเมื่อกี้ไปหมดแล้วนะ
เขารู้หมดแล้วอ่ะเจมส์
เพราะว่าพูดไปเรื่อย
เอาเหรอ ไปนะครับ
ปีนี้งานหมดแล้วนะ
งานหมดแล้วครับ
เงินหมดไหม
หมดแล้วครับ
เงินก็หมด
สติผมจะหมดอยู่แล้วตอนนี้
เดือนหน้ามีไหม
อะไรนะครับ อ๋อ เออก็จริงด้วยว่ะ มกราคมกุมภาเต็มเลย
ไม่มีงาน
งานหรือว่าอะไร
เนี่ย
เอาตารางอะเต็มเลย ไม่มีงาน
ละครเนาะ
ไม่รู้เลยครับได้เจอบ้างไม่รู้อะ ไม่มีอะ
พี่ปุ๊กบอกว่าไม่มี
มีนาเลยเต็มทุกวันเลย
โอ้ย
ฮอตอะไรขนาดนี้
อวดอวดเหรอ
อันนี้ดูไม่เหมือนไม่เหมือนเล่าให้ฟังดูเหมือนอวดมากกว่า
อวด
ของงานเยอะ
ใช่
ไม่มีงาน
เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับนอนอย่างเดียว
เจมมีให้กอดแสดงความยินดีไหม
กำลังพัก กำลังพักโอ้แสดงว่านี่เลย
แสดงความยินดี
ถ้าเกิดว่าจะถ่ายรูปอะผมขอนั่งได้ไหม
ได้
ผมขี้เกียจยืน
อ๋อถ่ายคู่อันนี้ถ่ายรูป
พี่เฟิร์สแสงได้ไหม
ได้
โอเค
จะดูให้โทษ
อ่ะเคลียร์ข้างหลังค่ะ
ครับ
เออได้แสง
มันก็ดีแสงมันลั่นได้ตรงนี้
แสงโอเค
อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อ่ะมาใครเริ่มก่อน
เอ้าคู่เหรอ
อย่ามีธรรมดา
แสงโอเค
ใช่
คู่เหรอ
ใจดีสปอร์ต
เอ
ใช่สิ
อกทม
นางบอกขอนั่งไงใช่สิ อันนี้ไงกางแขนแล้วนี่ไงเอาไป
ครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลและประเสริฐเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาซึ่งไหลเย็นจะคิดการคิดงานสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาจะทำการทำงานสิ่งใดก็ขอให้เกิดมรรคเกิดผลด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวันนะ อาจารย์สมบัติร่มเย็นเป็นสุขนับแต่นี้เป็นต้นไปจากชั่วกาลและนานเทอญ เพื่ออะไรครับเนี่ย จะบ้าไม่ใช่ไม่ใช่จริง ชิงมองวันจีปลาจะไม่อะไรนะ ร้อนมันถึงความติดค่อยว่ากัน
ไม่เจอ
ก็เราไม่เจอกันแล้วไง
ขอโทษครับพี่
ตรุษจีนเลยเหรอ
ตรุษจีนวาเลนไทน์ไม่เจอเลย
ไม่มีงานเลยเหรอ
พี่ปูบอกว่ามีนาเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
แห้งเกิน ตรุษจีนวาเลนไทน์ไม่เจอเลย
ไม่มีงานเลยเหรอ
พี่ปูบอกมีนาไง
มีนา
ต้องอวยเราไหม
อวยทุกเทศกาลมกรามีอะไร
หรือว่าเราจะนัดเจอทุกเสาร์อาทิตย์เดียว
ครับ
ยากเลย
เจหมูกระทะยังอยู่นะ อยู่กระทะยังอยู่ในใจเราเสมอ
ก็จะอยู่ตลอดไป
หมูกระทะเลยเหรอครับ
อยู่แต่ในใจ
พวกเราเลี้ยงเจม
เลี้ยงเจม
โอ้โห ใจป่าจังเลย
ด้วย
อิ่มอิ่มอิ่มแย่เลย
จะได้แสดงความยินดีด้วย
อ้วนไงอยากเจอน้องโฟมอยากเจอน้อง
ครับผม
เอาไป
ได้เลยครับ
ให้แฟนคลับรู้จักหน่อย
ได้นะครับ เอาแสดงว่ามกราคมกุมภาไม่มีงานเลยแล้ว
มีเดี๋ยวก็มีดีแล้ว
ฮะ แต่เต็มเลยนะ
ฉันมีคอนเสิร์ต
ใครลืมกระเป๋าไหมคะ
กระเป๋าสีน้ำตาลของใครเอ่ยกระเป๋าผ้าสีน้ำตาลของใครคะ
ไม่ใช่สีครีมใช่ไหม
ครับป๋า
ไม่แต่เขาเขียนไม้มันเก็บเดย์ไงมันแปลว่าอะไรวะก็มันมีเดย์ข้างหลังเนี่ย
อะไรวะ
เจมเคยดูมีของอเล็กปะ
อะไรนะพี่
ของอเล็กอะ
อะไร
ที่เขาพาไปต่างจังหวัดอะอยากไปอย่างนั้น
อ๋ออยากไปยัง
ได้ไหมคะ
เขาเหมารถบัสให้แฟนคลับไป
มา2,000เลยเหรอ
ไปดูนะไปดูนะมิตรอเล็กอะ
ได้ได้
ดูไป
เด้งหน่อยเกิดวันเกิด
ไอ้
อุ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับแบบ
พี่เจมส์
แม่บอกแค่นี้
ครับ ขาอ่อนเลยบอกขาอ่อนเลย
พี่เจม
โอ้โหคนดีจังวะ
ไปดูดิ
โคตรดีเรา
เจม
โอ้โห
ไม่มีเกิดขึ้นกับเจมหรอกนะ
แม่ง
โอ๊ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะชกหน้าเขาแล้วเหรอ
ชกหน้าไหม
เราพูดเรื่องจริงถ้าเธอไม่เชื่อเราจะส่งคลิป inbox
ครับ
ในจิกบาลเขาลงเจมส์ที่บอกว่า
ครับป๋า
กูรักมึงกูรักกูชอบมึงมากเลย
เจมนี่พูดจริงนะ after party อ่ะติ่งใส่ขอโต๊ะ
พูดไปแย่เรื่อย
ติ่งใส่ขอโต๊ะ
เผื่อน้องใจอ่อน
สนามหญ้าหน้างานก็ได้
น้องไม่ใจอ่อนเลยอะ เห็นบ่อยมาก
ชวนพี่หนิงด้วยชวนพี่หนิงด้วย
ครับป๋า ป๋าขอมา
น้องไม่ใจอ่อนนะ
ทำเสมือน
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบไม่ได้แตะไม่ได้ยื่นมือมาให้น้องแตะลืม
โอ้ Merry Christmas นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้แบบว่าเออ
เอออะไรอะไร
เอาให้จบสิ
ครับ พวกเธอเหมาะกับสงกรานต์มากกว่า
โอเค
จะมาคิดมงคิดมาอะไร
สายตื้อ
Merry Christmas นะฮะ ก็Happy happy นะฮะ Wish you a good is very very good นะ You have is happy happiness yeah.
เจม
ครับป๋า
Thank you
เจม มีความสุขไหมเจม
ครับ
ไปเที่ยวไหนไหม ปีใหม่
ไปไม่ ไปครับ
ไปไหนไม่บอก ไม่ตอบ
ไม่บอก
ไปแต่ไม่บอก
เหมือนกัน บอกหน่อยได้ไหมอะตามไปได้ไหม
ตามไปได้ครับ
แต่ไม่บอก
แต่ไม่บอก
ครับไปได้ครับแค่ไม่บอก ดีกับเปอร์ปีใหม่ ปีหน้าปีหน้า
วันนี้21แล้วค่ะลูก
แล้วมกราเราได้เจอไหมไม่เจอเหรอ ตารางเต็มแต่ไม่มีใครขับใช่ไหม
ได้ผมขอดูหนึ่ง
อ่ะดูให้หน่อยลูก
แต่คิดว่า
เพราะว่ารุ่นนี้เขาทำงานเขาจะได้เปลี่ยนเวลากันไง มันจะเปลี่ยนแล้วไปทำงาน
after party จัดกันเอง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เขาเรียกเจมอย่าง
ดาว
มันมีกี่ตัวเนี่ย
น้องเหรอ
เขาเรียกเราอยู่
เอามีกุมภาน่าจะวัน
วันหนึ่งวันที่30 กุมภาพันธ์
ไม่รู้เต็มนะเต็มว่ากำลังกุมภาเนี่ย มีแบบ มีโปรเจกต์ให้พี่ๆดูอยู่แบบเป็นแบบเป็นร้อยอันเลยอะ
ให้ดูให้ดูให้ดู
คือขอโทษอยากจะคุยแต่ว่ามันฮอต
พี่เจมส์เดือนที่แล้วพูดแบบนี้ เจมไม่มีตารางเต็มเลย
เจ้าคุณพี่ถ่ายเสร็จยังคะ
ปฏิทินใช่
ปฏิทิน
ปฏิทินปฏิทินปฏิทิน
ตั้งแต่นู่น
ตั้งแต่ชิดลม
กำลังเป็นให้
แล้วปีหน้ามันจะถึงอีกไม่กี่อาทิตย์พี่จะไปเปิดยังไง
เดี๋ยวส่งอีเวนต์ไปให้
อ
มีที่อยู่แล้วเหรอที่อยู่แล้วตัว
ที่เข้าไปดูมีอยู่4-5 คน ใช่ปะ
ใช่
เหมือนผมเห็นอยู่ ว่าผมไปนับเริ่มไล่เรียงไงว่านี่กี่คนนะอะไรเงี้ย
ทำไมมันน้อยจัง
ดูแล้วจริงๆเห็นไหม
ดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำ
มีอยู่แถวข้างล่างประมาณ6-7 คนประมาณนี้แหละ ได้ปีหน้า ครับ
น่ารัก
ให้แล้วก็หันหลังเลย
ไหนบอกซื้อมา12 อันไง
เอาหมดไปแล้วได้ปีหน้าก็คือผ่านไป3 เดือนแล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วจริงๆหนูไปเซ็นให้ ปีหน้า
แล้วหนูจะให้
ปีนี้ดิ นี่เดี๋ยวกลับมาเซ็นละ ไม่ได้วันเดี๋ยวไปต่อ
เราจะมาให้ที่ไหนอ่ะ
วัดป่า
จะมาให้ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยส่งอีเมลไงที่ส่งมา
ก็มีอยู่4-5 คนเองแล้วที่เหลืออีก40 คน
เต็มวันแล้วพี่ ส่งแก๊ปได้ส่งแก๊ปได้ ส่งแก๊ปเลยเหรอ
ก็เหลืออีกกี่อาทิตย์จะวันที่1แล้ว
เออนัดวันรับนัดวันรับนัดวันรับ
รับแนวรถไฟฟ้า
นัดรับ
BTS อ่ะ
เดี๋ยวเปิดฮอลล์เซ็นทรัลเวิลด์แล้วกันเดี๋ยวไป
อะไร
Meet and greet fansign เลย bye bye
รถหล่อคนเขาหล่อ
ชมไม่ได้เลย เหมือนสล็อตเลย เหมือนคุณแฟนเหมือนคุณแฟนเลย
ขอบคุณที่อุตส่าห์ตื่นแข่งตื่นตี 3เลย
bye bye.